สวัสดีช่วง บ่ายๆนะครับของวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมก็พามาเดินชมสวนนะครับ ที่สวนของผมก็คือเป็นระยะ ไข่ห่าน แล้วมีการแตกยอดอ่อนออกมา ก็คิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เริ่ม เพสลาดนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งในทุเรียนระยะนี้นะครับ ก็จะมีการหลุดร่วงบ้างนะครับ ผมก็ได้เติมอาหาร เดี๋ยวทริคการเติมอาหารของผม เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับ ว่าผมทำยังไง แล้วมีผลกระทบ ต่อทุเรียนของผมไหมนะครับ นี่ครับ ให้ดูใบนะครับ เป็นแบบนี้ เกือบทุกต้นนะครับ แปดสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ลูกยังอยู่นะครับนะครับ ในกลางก็มีการหลุดร่วงบ้างนะครับ แต่ก็แต่งออกบ้างนะครับ ลูกก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งปีนี้ผมก็ลอง ใช้วิธีที่ผม พยายามค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ฟังหลายๆอาจารย์ มา ประกอบความคิด ใบเดินจริงๆนะครับ ในแปลงผม ใบระยะนี้คือกินเลย ผมคิดว่าถ้าหลุดถ้าร่วงก็คงจะร่วงแล้วครับ เพราะใบมันเพขนาดนี้แล้วครับ แต่ของผมยัง มีแต่งทิ้งก็มีหลุดร่วงครับ หลุดร่วงลูกบิด ลูกทรงเป็ด ลูกทรงไม่สวยครับ ก็มีการหลุดร่วงบ้าง นี่ผมมาคืนแต่งลูก ก็แต่ง นะครับ ก็ยังอยู่ ครับ ซึ่งต้นนี้ก็ เอาไว้ ห้าสิบสอง ก็เขียนไว้ที่ต้นเลยนะครับ ง่ายดีครับ ถ้ามันร่วงหรือมันหล่น เดี๋ยวค่อย มาลบเอา ส่วนต้นนี้ติดน้อย ก็จะมีรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ อายุน่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบวันนะครับ นี่ ต้นไม่ค่อยสวยนี่คือก้านยาวนะครับเป็นแบบนี้มาสามปีแล้ว พยายามฝืนต้นก็เวลามีดอกก็ใบร่วงอีกเหมือนเดิมครับ อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วผมมี ทั้งแตกใบอ่อนนะครับและมีการสลัดใบเก่าด้วยนะครับ ใบเก่าเริ่มร่วงเต็มพื้นเลยนะครับ นะครับ เริ่มร่วงเต็มพื้นเลยนะครับ นะครับ ใบเริ่มเพเต็มสวนเลยนะครับแล้วก็มีสลัดใบเก่าด้วยนะครับเนี่ย ลูกก็แขวน ต้นนี้ หกสิบสองครับ แต่งเอง เขียนเองครับ ทุกต้นเลยนะครับ เริ่มสลัดใบเก่าด้วยครับ แต่ อายุผลทุเรียนผมน่าจะประมาณสี่สิบห้าครับ เนี่ยแล้วก็เจอฝนด้วยครับที่สำคัญ ช่วงนี้ฝนเข้า ทั้งอาทิตย์เลยครับเมื่อวานก็ตกชั่วโมงกว่า อันนี้มีสองไซส์อันนี้ไปแล้ว ไม่น่าห่วงครับ ไซส์โตไปแล้ว เนี่ย มีกำลังเพแล้วก็ทั้งเริ่มแตกใหม่นะครับ เอาเรื่องเลยครับปีนี้ทำทุเรียนปีนี้ เมื่อวานก็ขึ้นไปแต่งช่วยนะครับ เพราะว่าใบมันเริ่มเพมน่ากลัวมากครับ นี่ก็ หกสิบแปดลูก วันนี้เพิ่งแต่งถึงต้นนี้นะครับเมื่อวานฝนตก ก็เลยยังแต่งไม่เสร็จนะครับ ไซส์ก็ประมาณนี้ ใบก็เพสลาด แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นนะครับที่ที่แปลง แล้วก็ฝนตก ก็เริ่ม หางดาบออกมาอีกครับ นี่ครับใบเพมเลยครับ แล้วก็มีนะครับนะครับออกใหม่ออกยันข้างในเลยนะครับ นะครับยิบเลยครับ แล้วก็สลัดใบเก่าอีก นะครับ คลิปยาวหน่อยนะครับ วันนี้จะพาชมหลายๆต้นนะครับ พาโซน บางต้นก็ไม่อยู่ก็มีนะครับ นี่ครับ เยอะมากครับ นี่ครับ ผมให้ดูให้ดู เพอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเพิ่งเริ่มเพชุดนี้เพิ่งเริ่มเพนะครับ ฝนซัดลงมาสอง สองวันติด ตกวันละชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะ ตกแบบหนักๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับ ว่าจะอยู่หรือจะไป ปีนี้ เหนื่อย แต่ชาวสวนนะครับ เราก็ต้องสู้กันต่อ หาวิธีทุกอย่างครับ เพื่อให้มันอยู่ครับ แต่ถ้าผมประเมินนะครับ ถ้าใบเพขนาดนี้แล้ว แล้วยังไม่มีการหลุดร่วง ที่น่ากลัวนะครับ นะครับ ก็ยัง ยัง ยังพอไหว แต่ใบมันออกร้อยจริงๆครับ ผมให้ดูต้นนี้ก็ร่วงบางเลยนะครับ ดูใบครับ นี่เพิ่งเริ่ม วันนี้ก็เพิ่งฉีด เติมอาหารนะครับ เติมอาหารทางใบ ใบร่วงนะครับ ถ่ายใบต่างหากครับ แตกใบอ่อนนี่ยังถ่ายใบต่างหากนะครับ เยอะจริงๆนะครับนี่ครับ เต็มต้นเลยนะครับ แต่ลูกยังอยู่ครับ ลูกยังอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำของผม ที่ผมเอามา รวมกันหลายๆ หลายๆที่ที่ที่เราไปไปฟังมา แต่มันก็มีการหลุดร่วงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่หลุดเลยนะครับ แต่มันพอรับได้ครับเนี่ยครับ มันแตกเยอะจริงๆนะครับ ต้นนี้จาก สิบลูกนะครับ เหลือสามลูกครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ เนี่ยครับ แตกเยอะจริงๆครับ ไม่รู้ว่าสามลูกนี้จะอยู่หรือเปล่าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ สรุปวิธีทำ ว่าผมทำยังไงตั้งแต่ใบอ่อนเริ่มแตกนะครับ ต้นนี้เอาไว้ร้อยกว่าครับ ต้นใหญ่ เนี่ยต้นนี้ใบก็เริ่มเพิ่งแตกเลยนะครับ แตกแล้วแตกอีกครับเจอฝนกระหน่ำ ซันเบิร์นด้วยครับฝั่งนี้ ยิบเลยไหมครับ นี่ครับ เริ่มมาร้อยครับ ร้อยจริงๆนะครับไม่ใช่ร้อยธรรมดานะครับ ดูการแตกดิครับ ผมให้ดูแตก เนี่ยเจอฝน นี่เพิ่งเจอฝน ดูดิครับ เพียบ เนี่ยครับ เจอฝนไป สองวันติด มาแบบเต็มๆครับเนี่ยครับ แต่ผมดูจากอายุแล้วน่าจะยื้อแล้วก็สู้ไหวครับ ผมก็ เติมอาหารทางลูกนะครับ ทุกสามวันทางใบ ผม ก็ฉีดทุกสามวันเหมือนกันครับ แล้วก็ทางดิน ในลูกไซส์นี้นะครับ ประมาณสี่สิบวันถึงสี่สิบห้า สี่สิบห้าครับ ลูกไซส์นี้ ผมเติมอาหารทางดินสิบวัน หนึ่งโลครับ ใช้ปุ๋ยทางดินเติมเนี่ยวันนี้ก็เริ่มเพิ่งเริ่มลงครับเนี่ย ไม่ใช่แปดยี่สิบสี่นะครับผมใช้สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด ทางใบผมใช้ศูนย์ สามสิบ สามห้าครับ ฉีดทุกสามวัน บวกแล้วก็ลูกครับ แคลเซียมโบรอนบวกน้ำตาลทางด่วน ฉีดทุกสามวันเหมือนกันครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ในแปลงดูนะครับเพราะว่า ผมตั้งแต่ หางดาบเพสลาด ที่ให้ชมที่พาเดินชมเนี้ยครับ การหลุดร่วงของผลนะครับก็น้อย แต่มีการหลุดร่วงนะครับเดี๋ยวต้องวัดกันอีกทีนะครับ สามสี่ วันนี้ก็คือเริ่มเพหมดทั้งแปลงแล้ว แต่ก็ลูกก็อยู่อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่พี่ๆและเพื่อนๆเห็น อ่าผมจะย้ำอีกครั้งครับที่ผมทำก็คือ ฉีด ทางใบนะครับทุกสามวันผมใช้ศูนย์ สามสิบ สามห้าฉีดนะครับ บวกแม็ก แล้วก็ทางลูกนะครับผมแคลเซียมโบรอนบวกน้ำตาลทางด่วนนะครับ แล้วก็ amino acid นะครับแล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับส่วนทางดินนะครับ ผมเดินสูตรสิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด ลองเอาไปปรับใช้ที่สวนกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็แชร์ประสบการณ์การทำทุเรียนมาแชร์กันนะครับ เพื่อจะได้ไปปรับใช้ในแปลง วันนี้ก็สวัสดีและขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ